5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน 5 นาทีด้วยกันครับ
การเปลี่ยนแปลงเป็นทั้งวิกฤตและโอกาสสำหรับคนทำงานเพราะภาคธุรกิจในวันนี้กำลังเปลี่ยนสู่เกมชนิดใหม่ที่เล่นยากขึ้น สนุกและท้าทายมากขึ้น ทางเลือกของเราจึงเป็นการพัฒนาทักษะใหม่เพื่อเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งในเกมธุรกิจนี้ และหากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับประเทศไปให้รอด การพัฒนาทักษะใหม่แค่คนใดคนหนึ่งคงไม่เพียงพอ ได้เวลาพัฒนาทักษะใหม่ให้ประเทศไทย Mission to the Moon Reskill Thailand ต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านสื่อออนไลน์ที่เข้าใจคนทำงาน สู่การเป็นผู้นำในการพัฒนาทักษะใหม่ กับ Mission Academy คอร์สพิเศษโดยผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ที่ช่วยสร้างโอกาสใหม่ในเกมธุรกิจโลก เพิ่มทักษะด้านการสร้างสรรค์ในโลกออนไลน์ ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์เป็นบทเรียนสนุกๆ ของโลกครีเอเตอร์ โดยรวิศ หาญอุตสาหะ อ้ำสุภกร และทีมงาน Mission to the Moon Media เตรียมรับชมการถ่ายทอดสด เปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ ฟรี วันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2022 เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ missiontothemoon.co.
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความจาก Carlos Venturossi นะฮะ ชื่อว่า Five Simple Questions I Ask Myself Before Doing Anything นะฮะ อันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ที่ stage แรกเนี่ยเขาบอกว่าลองถามตัวเองก่อนว่า เราอยากจะทำอะไร ใน stage แรกๆของชีวิตนะฮะ คำว่าเราอยากทำอะไรเนี่ยคือ บางทีเราอาจจะยังไม่รู้ด้วยนะว่าเราอยากทำอะไรแต่ว่าเราต้องลองไปเรื่อยๆนะฮะ ลองเช่นเราบอกว่าเราอาจจะ อยากจะเป็น นักสเก็ตบอร์ดอะไรแบบนี้เราก็ลองไปเรื่อยๆเป็นต้นครับ คำถามที่สองคือ เราจะเป็นอันนั้นได้ยังไงคือคำถามเรื่อง how นะฮะ how นะครับ คือ เขาคนเขียนเนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาเห็น quote ของ Roy Burnett บอกว่า to have what you have never had you have to do what you have never done คือถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยมีคุณก็ต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำนะฮะตรงไปตรงมาแบบนั้นนะคำถามที่2นะครับคำถามที่3เนี่ยน่าจะเป็นคำถามที่คนต้องใช้เวลาเยอะที่สุดคือคำถามของ why นะครับ why คือ ทำไมฉันถึงทำเรื่องนี้ อะไรเป็นแรงขับดันที่ให้ทำเรื่องนี้นะฮะ แล้วเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับความเชื่อยังไงนะครับ เขาบอกว่า คนที่โฟกัสกับ why มากๆเนี่ยนะฮะ คือเรารู้ชัดเจนว่าเราทำเรื่องนี้เพราะอะไรเนี่ย จะสามารถที่จะ คือ quote มันคืออย่างนี้ He who has focused a why to live นะ can bear almost any how คือถ้าเกิดคุณรู้ว่า why คุณชัดอะไอ้วิธีการจะทำอะไรพวกนี้เนี่ยคุณทนได้หมดอะนะเพราะว่าคุณมีเป้าหมายหรือว่ามี why ที่ชัดเจน ข้อที่ 4 คือ when นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสการประสบความสำเร็จของเราเนี่ยมันมีเรื่องของ timing เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ timing เนี่ยนะฮะถ้าใครเคยฟังพอดแคสต์ตอนหนึ่งผมเคยเล่าให้ฟังว่าเขาไปดูสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จ มากๆเนี่ยเราเอาดูว่า factor อะไรสำคัญที่สุดตั้งแต่ผู้ก่อตั้ง ตั้งแต่ co-founder ตั้งแต่ funding ตั้งแต่ตัว product เองอะไรทั้งหมดมาทั้งมวลเนี่ยนะฮะเขาย้อนหลังกลับไปดูข้อมูลแล้วเขาค้นพบว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้ บริษัทนั้นสำเร็จอ่ะคือ timing หรือเวลาที่ product มันถูก launch ออกมาชีวิตเราเหมือนกันนะฮะชีวิตเราก็มี timing เหมือนกัน ข้อที่ 5 คือ who ฮะ บางช่วงบางตอนเนี่ยในชีวิตเนี่ยเราจะต้องดึงคนอื่นเข้ามาอยู่กับเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปในที่ที่เราอยากไปได้ นะคำว่า who เนี่ยนะฮะ มันคือการเอาคนอื่นที่อาจจะคิดไม่เหมือนเราอาจจะเข้าใจอะไรไม่เหมือนเราเนี่ยนะฮะมันหมายถึงการลดอีโก้ของตัวเราเองและเปิดรับ transaction จากมนุษย์คนอื่นมากขึ้น นะครับ เมื่อมี who เข้ามาเนี่ยนะฮะเราจะต้องทำอะไรหลายอย่างมากที่เราอาจจะไม่เคยทำเราต้องยอม compromise นู่นนี่หลายๆอย่างแต่ว่าถ้าเราดึงคนนี้เข้ามาเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยขยายความคิดหรือขยาย ความเข้าใจของอะไรบางอย่างได้นะครับดังนั้นทั้ง5คำถามนี้ก็เป็น5คำถามที่น่าสนใจเวลาคุณจะตัดสินใจทำอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที